Everyone, listen.
ฉันมีความกังวลอีกอย่างหนึ่ง คือฉันต้องอยู่คนเดียว
I
แต่ฉันกลัว
no you take my friend you มาโคคำทั้ง family เลยบอกมาเลย พี่ชาย you อะไรมาให้หมดมาให้หมดเลย
You can take anyone with you.
อืม
Ah, really?
จริง
มีความกังวลอีกอย่างหนึ่ง คือฉันต้องอยู่คนเดียว กลัวอะฉันเคยขึ้นเครื่องบินบ่อยก็เลยไม่ค่อยรู้
No บ้านฉันเนี่ย
Don't worry.
No, you don't worry. I have
Okay.
ผีงู
What, you have a pea? A ghost?
ไอ้อย่าไปบอกเขาดิเออมีหมดอยู่ไม่ได้อยู่คนเดียวแน่นอน ฉันมีเป็ดสองตัว แล้วก็มีหมาอีกเต็มเลย มีเมี้ยวเมี้ยวด้วย cat อ่ะ cat แล้วก็มีyou ไม่ you ไม่ bored แน่นอนเออ you ไม่เบื่อแน่นอนคือมีตัวอะไรอีกมีตัว
โควิด
เฮ้ยไม่มี มี
내가
alligator
What?
sleep with you เลย โอเค
<laughs>
I don't understand.
Alligator น่ารัก
He said
alligator น่ารัก
<laughs>
อันนั้นชอบทำไมอะ
อ่าโอเคเปล่า you come Thailand ปุ๊บ you not alone, you sleep with
Ah,
alligator
โอเค
ah, you not I'm not alone.
Yes, you
You sleep
You're
alligator.
เอ้ยอย่าพูดชัดเกินดิ
Alligator.
เออ
Alligator.
เออ
โอเค
แล้วก็มี
또 하나의 걱정이 있어. 나는 혼자 가야 되는데 무서워. 나는 비행기를 많이 안 타봐서 잘 몰라. 내가 이해를 못해.
제가 뭐라고 했냐면요. 하나의 걱정이 있다. 나는 혼자 가야 되는데 무섭다. 나는 비행기를 많이 안 타봐서 잘 몰라.
ไม่รู้
내가
ใครใส่เขาแล้วเขาพูดกลับมาเนี่ยแล้วก็
그러 는 데 걱정하지 말래요.
อ่า
걱정하지 말래요. 그,
อ่า
뭐지?
อะไรนะ
잠깐. 그 럼 나는 잠은 어디서 자?
อืม
나 는 잠을 어디서 자?
อ๋อ
다
โอ้
제공을 해주니?
อืม you
Okay, listen.
don't worry โอเค
แล้วฉันนอนที่ไหน ให้หมดเลยหรอ
อืม
แล้วฉันนอนที่ไหน
โอ้
ให้หมดเลยหรอ
บอกไปนะแน็กมีแล้วก็เดี๋ยวเราหาที่พักดีๆให้เขาเลย
Maybe you can get a hotel or a resort or something.
hotel
Oh my God, really?
อืม และ
Thank you.
มีเฟิร์นเกาหลีแบบสบายใจผู้หญิงให้เขาไปอยู่กับเพื่อนนั่นแน็กเลยป้ากิฟด้วยก็ได้ป้ากิฟก็
Oh. Okay. Mm.
talk Korea English พี่เล่าเลย
Nak said he have a Korea friend
Yeah.
ไทยแลนด์
in Thailand.
Oh, really?
Yeah.
Yeah.
Okay, okay.
Don't worry.
Oh, you cut. Good. Okay, 그,뭐 지?
ฉันไม่พาคุณนอนกับจระเข้จริงหรอก
찰 리 가 생각이 된다는 거지?
แน่ๆทำไมคนต้องมาจริงจังพิมพ์จริงจังครับ
เพื่อนของชาลีกลายเป็นล่ามใช่ไหม
Listen.
เพื่อนของชาลีกลายเป็นล่ามใช่ไหม
กายร่างได้ด้วยครับผม เวลากายร่างจะกินเก่งมากเลย Yes my friend บอกเข้าไป my friend นั่นแน็กจะเป็นล่ามให้เขา
He said his Korea friend will be a translator for you.
จองตั๋วไม่ต้องห่วงเดี๋ยวเพื่อนแน็กจัดการให้ทุกอย่าง
Thank you. Thank you. Thank you, Charlie.
Now.
แล้วก็ไม่บอกว่าเดี๋ยวเพื่อนจัดการให้เป็นแบบ
เพื่อนนาแน็กจัดการให้
ทั้งทำงานด้วย
And
มาทำงานกันไว้ก่อน
his Korea friend will
Finish.
Book ticket for you อะไรอย่างเงี้ย
book a ticket for you.
Okay, thank you.
เดี๋ยว
Thank you. Promise you. Thank you.
เดี๋ยวให้คอนแทค
See you coming soon.
ก็ให้เพื่อนน่ะทักส่วนตัวไปเลยแล้วก็จัดการทุกอย่าง
What is this you did?
ถามว่าอยากนอนคงต้องแถวสยามอะเนาะเพราะว่าเขาจะเดินเล่น
ก็เดี๋ยวปรึกษาคนเกาหลีแล้วว่าเขาชอบอยู่ไหนกัน
ใช่
เออ
คนเกาหลีชอบถ้าสมมติมาไทยชอบพักที่ไหนก็ต้องแถวพวกสยามนั่นแหละเนาะ
ทองหล่อเลยมั้ง
ไม่พวกสยามดีกว่าเพราะว่าถ่ายเผื่อเขาอยากไปถ่ายรูปอะไรเล่นได้อะไรพวกเนี้ย
ไม่เขาชอบ นอนโรงแรมเซ็นทรัลเวิลด์
ก็ทองหล่อ
เขาก็ไปเดินทั้งสยามฝั่งร้อนสยามฝั่งเย็นฝั่งเย็น
ติดต่อพี่จียอนมาละ
จียอนนี่
พี่จียอน
Wait, what?
Thank you, Jojo.
อ๋อเธอรู้จักอยู่นี่ใช่ไหม
เออ
เอออาเธอรู้จักจียอน อยากให้กุมภาไวๆเอกมัยทองหล่อไม่เอาเดี๋ยวกลางคืนไปเที่ยวตื้อๆตื้อๆกันทุกคืน <laughs> นั่นแหละอยู่แถวสยาม สนุกไม่ไกลอยู่แล้วแล้วก็เดี๋ยวพามาต่างจังหวัดคูบอล
เอาเฮ้ยเล่าอยู่ว่า เอาเฮ้ยเคยเล่นละครกับผู้หญิงเกาหลีชื่อจียอนเป็นนัก
อืม
Okay.
แสดงเกาหลี
เป็นนะ
เออ
ชื่อเสียงดังเสียงดัง กามิน
I have starred a movie with a Korea girl named Jiyeon.
อืม อืม
지, 에?
Jiyeon.
slow slow slow
เอามาใกล้ๆก็ได้มาใกล้ๆ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ slow นะ slow ใหม่ทั้งประโยคบอกเขาใหม่
เอามาใกล้ๆดิ
อืม
I have starred a movie
อืม
with
Movie?
Korea girl
One girl
named
ชียอน
Jiyeon.
Ah, really? Jiyeon. You?
เป็นไทยแลนด์
She's here in Thailand.
ให้บอกที่
Ah, me?
แสดงเป็น
แสดงหญิง
actor
actress
อยู่ที่ไทยแลนด์เลย
She's an actor.
actor is ผู้ชาย
อยู่นั่งดีๆก่อนเดี๋ยวมันจะไม่ได้เห็นแต่ push up
Push up. Okay, let's go push up.
One hand.
One.
One, no, no, one hand.
One hand.
Yeah, one hand. Push up.
Oh my god.
My oh my god อ่าเอาให้ได้ one hand.
Let's go.
Let's go. One, two, three.
<laughs> No, no. Very, very hard. Okay, 다시. One more, one more, one more.
Easy.
아,
Okay. One, two.
<laughs>
แอะแอะ
Oh my god.
อืม
Very hard. 양손 할 수 있어, 양손.
杨子在之间将就是新的我波这吧。
One
อืม
and two,
อืม
three,
อืม
four.
โอเคโอเคพอละ
아이, 힘들 어.
นี่ นี่อย่างงี้
오케이. 흑. <laughs> 되는 것 같죠?
ฟุต ลุกขึ้น
오케이. 오케이. 어,
One, two, three.
아.
โอ้ <laughs> ชาลีเป็นลมนะครับผม
<laughs>
ตอนนี้ชาลีกำลังจะเป็นลมนะครับ เขาฟังเราไม่ออกอยู่แล้วนะครับ สิ่งที่เราจะทำก็คือตอนนี้เราพยายามเก๊กชิบหายนะฮะ แล้วเราก็พยายามที่จะแบบว่า
아, 나 못 알아듣 어 요.
เก๊กที่สุด เท่าที่ทำได้นะครับ ตอนนี้คือผมกำลังเก๊กมากนะครับ ผมกำลังจะพยายามไม่หลุดที่จะยิ้มที่จะขำมันออกไปนะครับผม แต่เขาฟังผมไม่รู้เรื่องอยู่แล้วกามิน ยูวิดเพื่อนเป็นด้วยเหรอครับผม เอ้ยอย่าลืม
I'm push up, push up time.
เอ้ยทำไม โทรศัพท์ผมไม่ได้ยินเสียงเลยวะเนี่ย
Oh my god. One, two, three.
แต่ผมก่อนเพื่อน ผมต้องนิ่งๆไว้ บอกเขาว่าผมเนี่ยวิดพื้นได้ทั้งวันทั้งคืนนะครับ
Charlie, very nice boy. Charlie, what's wrong? 오, 아, 고 마또.
เพื่อน เพื่อนๆตายห่าอ่ะโอ้ยปิดหน้ากันโอ้ยโอ้ยโอ้ย ลบกัน วันนี้ผมไม่เขินนะครับ ผมไม่ได้มีอาการเขินครับ
그래가지고 저는 좀, 윤츠님 안녕하세요. 그래서
ล่ามมาแล้วตอนนี้แพรกำลังทำหน้าที่เป็นล่ามนะคะ ถึงแม้ว่าคุณแน็กชาลีจะไม่อยู่ณที่นี้นะคะ แต่ว่าคนดูในห้องของแพรก็มีคนส่งหัวใจมันเยอะมากๆ ให้ช่วยคุยกับคุณกามินให้หน่อย แต่ว่าคุณกามินบอกว่าตอนแรกเขานึกว่าช่องเขามันเกิดการ error เกิดขึ้นเพราะอยู่ๆก็มีคนไทยมาหาเขาเยอะมาก แล้วทุกคนก็บอกว่าชาลีชาลีชาลีเขาก็เลยเพิ่งมารู้ทีหลังว่าอ๋อคุณชาลีมีความดังในประเทศไทยมาขนาดนี้นะคะ ทุกคนตอนนี้กำลังคุยให้อยู่그럼어떻게 저 태국인으로서 좀 잘 부탁드립니다. 진짜. 어떻게 좋은 쪽으로 저 잠시 인터뷰 해도 될까요? <laughs> 제 뭐야, 직업이 MC거든요. 어떻게 좋은 쪽으로 호감적으로 생각하고 계시는지 여쭤봐도 됩니까?
MC.
이게 제가 아니라 팬분들이 많이 궁금하세요.
아, 그, 넥찰 이성적으로?
아, 네, 모든 편한 대 답 을.
아 니, 정 말 진짜 귀엽고 너무너무 정말 사랑스럽고 저는 사실 그 어떤 배우인지 전 잘 모르다 보니까 근데 방금 알았어요. 뭐 우리나라에서 현빈급이라고 하면은 말 다 한 건데
네, 네.
그리고 이제 한번 뵙기로 하긴 했거든요. 2월 달에 제가 가기로 했어요.
와, 진짜요? เขาบอกว่าเขากำลังจะไปเจอกันที่
예, 뭐, 모든 비용을 다 내준다고 해서 가기로 했는데, 이제 팬분 들이랑 다 같이 기다리고 있겠다고 했어요, 공항에서.
ว้าว 와, 대박, 대박, 대박.
너무 감 사한데, 저는 이제, 뭐, 아직 아무것도 모르고, 그 냥,
แพ้ 네네 네.
네, 이걸 뭐, 남자친구, 내가 이 사람을 남자로 좋아 해야지, 이런 게 아니라 서로 그냥 너 무 좋아해 주니까 저를 사람으로서 좋아해주고, 그분이 제가 오면 같이 방송을 하고 싶 대 요.
아, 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 네 네 네. 네, 우 선. 우 와,
일 을 같이 하 고 싶 대요, 일을.
우 와, 우 와. 너무 너무 좋을 것 같아요. 팬분들도 좋아하실 것 같아요. คุณกามินนะคะ บอกว่ารู้สึกขอบคุณประเทศไทยมากๆนะคะ ที่คนไทยมีความให้ความสนใจเขาเยอะขนาดนี้ แพรก็เลยถามเขาว่าแพรขออนุญาต interview เขาหน่อยได้ไหมในฐานะที่แพรเป็นคนไทย คุณโอบโองขอบคุณค่ะ ในฐานะที่แพรเป็นคนไทยแพรก็เลยได้ interview เขานะคะ ว่าเขารู้สึกยังไงกับเหตุการณ์นี้เขาก็เลยบอกว่าเขาว่าดีใจมากๆ แต่ว่าในเรื่องของชู้สาวเขายังให้คำตอบไม่ได้ แต่ว่าตอนนี้คุณแน็กชาลีก็ได้ชวนคุณกามินไปเที่ยวประเทศไทยเรียบร้อยแล้วนะคะ
민 님 안 녕하세 요.
แล้วเขาก็ได้ตกลงจะมาเจอกันที่ประเทศไทยในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะเขาก็ได้ตกลงยอมรับที่จะไปเจอคุณแน็กชาลี แล้วก็คุณแน็กชาลีก็ชวนกันในเชิงที่แบบเออทำงานด้วยกันลองไลฟ์ลองทำคอนเทนต์ด้วยกันอะไรอย่างนี้นะคะ คุณกามินบอกว่าตอนแรกอ่ะไม่รู้ว่าคุณแน็กชาลีอ่ะเป็นดาราแบบไหนในประเทศไทย แล้วเขาก็เพิ่งมารู้จากแพรเมื่อกี้เพราะว่าแพรไปบอกว่าแน็กชาลีก็เปรียบเสมือนกับกงยู เปรียบเสมือนกับฮยอนบินของประเทศไทยเลยนะคะ คุณกามินก็เลยบอกว่าเขาก็เพิ่งรู้นะคะเมื่อกี้ว่าเป็นดาราที่แบบดังถึงขั้นนี้เพราะว่าแพรบอกว่าเขาเป็นแบบตัวท็อปของประเทศไทยเลย ไม่มีคนไทยคนไหนไม่รู้จักเขานะคะ คุณกามินก็บอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวกุมภาพันธ์นี้เจอกัน 제가 아까 생긴 우리 대화를 지금 통역해주고 있어요.
아, 감사해요.
แรกเขาไม่รู้ว่าคุณชาลีเป็นคนแบบไหน เป็นดาราประเภทไหนในประเทศไทยเมื่อกี้แพรก็เลยเล่าให้เขาฟังว่าความจริงอะเขาเป็นดาราชายในประเทศไทยเป็นแบบตัวท็อปเลยเหมือนกับกงยูหรือว่าเหมือนกับฮยอนบินของประเทศไทยเลยหนังที่เขาเล่นชื่อว่าแฟนฉันก็คือเป็นเรื่องที่ดังมากๆในประเทศไทย คุณกามินเขาก็เลยบอกว่าอ๋อเพิ่งรู้ว่าเป็นแบบดาราถึงแบบขั้นนี้เลยนะ อะไรอย่างนี้ค่ะ แพรก็แบบโปรยแต้มโปรยแต้มให้ อันนี้ขออนุญาตนะคะ ไม่รู้ว่าทุกคนจะคิดว่าเป็นการเสือกหรือเปล่า แต่ว่าอันนี้เนื่องจากเป็นในฐานะที่เป็นคนไทยนะคะ ก็อยากจะเชียร์เขานะคะ ก็เลยบอกเขาไป เออ ก็เลยบอกเขาไปก็เชียร์เขาอะก็นี่มันดาราของประเทศเรานะทุกคน คุณโอบโอ่งขอบคุณค่ะคุณโอบโอ่งเราก็เชียร์เขาไปขอให้แบบ เออเขาก็เลยบอกว่าความจริงอะเขาก็ตกลงที่จะไปเจอกันแล้วเดือนกุมภาพันธ์นี้เพราะว่าคุณแน็กชาลีอะชวนเขาไป คุณโอบ ใช่เขาก็เลยบอกว่าแบบก็ลองดูจะได้เป็นเพื่อนกันแล้วก็เดี๋ยวเดือนกุมภาพันธ์นี้ถ้าเกิดมีโอกาสได้ทำคอนเทนต์ด้วยกันเขาก็จะแบบทำคอนเทนต์ด้วยกันอะไรอย่างนี้นะคะใช่เขาก็บอกว่าขอบคุณมากๆตอนแรกเขาไม่รู้ว่าคุณแน็กชาลีเป็นแบบดาราค่ะสวัสดีนะคะทุกคนสวัสดีนะคะสวัสดีทุกคนที่มาจากห้องคุณกามินด้วยนะคะ Hi แพรสวัสดีค่ะแพรนะคะ안녕하세요 แพรมิดาเป็นคนไทยที่อาศัยอยู่ในเกาหลีนะคะตอนนี้ทำงานเป็นอินฟลูเอนเซอร์คนไทยในเกาหลีนะคะทำงานในวงการบันเทิงเกาหลีค่ะออกรายการเกาหลีต่างๆนะคะขอบคุณนะคะที่เข้ามาจากคุณห้องคุณกามินกันนะคะขอบคุณค่ะอ๋อ진짜 여러분 반가워요. 가민님 방에서 넘어오시는 분들 반갑습니다. ขอบคุณค่ะที่กดติดตามกันนะคะคุณอบโอ่งไม่ก็คุณอบโอ่งขอบคุณค่ะคุณอบโอ่งไม่ก็แพรก็บอกคุณกามินไปแล้วเรียบร้อยนะคะว่าถ้าเกิดคุณกามินต้องการล่ามนะคะสามารถเรียกแพรได้นะคะเพราะว่าตอนเดือนกุมภาพันธ์นี้แพรก็จะอยู่ไทยเหมือนกันนะคะแพรอยู่ไทยตั้งแต่29 มกราคมจนถึง15 กุมภาพันธ์เลยแพรก็บอกเขาว่าคุณกามินถ้าต้องการความช่วยเหลือเกี่ยวกับภาษาไทยเกี่ยวกับประเทศไทยหรือแม้กระทั่งต้องการล่ามหรืออยากได้ไกด์ก็สามารถเรียกแพรไปได้นะคะแต่ถ้าเกิดว่าอยู่กับคุณแน็กชาลีก็แพรก็จะไม่เข้าเป็นกขคนะคะก็ให้คุณแน็กชาลีเป็นล่ามให้นะคะ เขาเจอกันสองคนก็เราไม่ต้องเข้าไปเป็นกขคเขาหรอกแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณกามินต้องการความช่วยเหลืออะไรก็ตามตอนที่อยู่ประเทศไทยนะคะแพรก็มีความยินดีจะเป็น เป็นให้การช่วยเหลือเขาได้ค่ะยอดเยี่ยมน่ารักมากๆขอบคุณค่ะทุกคนโอ้โหขอบคุณทุกคนที่เข้ามาจากช่อง ด้านจาบา10 กุมภาพันธ์ใช่คุณกามินบอกแพรเรียบร้อยตอนแรกเขาบอกว่านึกว่าช่องเขาว่าเกิดการ error เกิดขึ้นอยู่ๆก็มีคนมาดูเยอะมากเขาก็ตกใจจนกระทั่งเขามันรู้ทีหลังว่าคุณแน็กชาลีไปพูดถึงเขาในทีวีของประเทศไทยเขาก็เลยเพิ่งรู้ว่าอ๋อเป็นแบบว่าทำงานการแสดงในวงการบันเทิงประเทศไทยอะไรอย่างนี้แต่ตอนแรกเขาก็ไม่รู้ว่าเป็นดาราประเภทไหนจนกระทั่งแพรไปบอกเขาตอนเมื่อกี้นะคะว่าเป็นกงยูแห่งประเทศไทยนะคะ ทุกคนอย่าลืมฝากบอกคุณแน็กชาลีด้วยนะคะฝากบอกคุณแน็กชาลีด้วยนะคะว่าแพรขออนุญาตเป็นล่ามให้เขาหน่อยไม่มาก็จะมาตาม <laughs> ไม่มาก็จะมาตามแล้วเขาจะไลฟ์กันตอนไหนแพรจะรู้แล้วไหมคะเนี่ยขนลุกมากมากเลยขนลุกทุกคน นางดูสงสัยจริงๆตอนนี้ไม่มีใครตื่นเต้นตอนนี้ล่ามตื่นเต้นมากที่สุดแล้วตอนนี้แบบเข้าข่ายเสือกเลยแหละค่ะทุกคนโอ้ my god <laughs> แน็กเขินจิตหมอนแน่นอน <laughs> ช่วยพูดให้ประโยคน่ารักน่ารักโอ๊ยประโยคจีบสาวน่ะอย่าให้พูดเดี๋ยวแพรสอนให้เป็นชุดเลยเดี๋ยวส่งหนังสือให้เลย วาระแห่งชาติแพรบอกแล้วว่าโปรเจกต์เนี้ยมันคือโปรเจกต์แห่งชาติทุกคนโปรเจกต์แห่งชาติอย่าเอาคำพูดนะคะ ศรีลิกากามิน คุณแพรแกล้งพูดเกาหลีก่อนนะครับเอาอย่างนั้นเลยเหรอทุกคน แนทติดเล่นค่ะอ้าวแพรเห็นนิสัยคุณกามินเขาก็แบบเป็นคนแบบล่าเริงล่าเริงติดเล่นเหมือนกันนะคะทุกคนแพรว่าเขาอาจจะเคมีเข้ากันก็ได้ ล่าสุดเชียร์แล้วซีริชวนวิ่งทั้งคืนครับ ทุกคนบอกเขาไม่ต้องใช้ซีริแล้วมาใช้บาโบแพรมาใช้บาโบแพรไม่ต้องใช้ซีริใช้บาโบแพรแน็กเขินกามินนอนงานหน้าไลฟ์หลายรอบค่ะแม่สื่อช่วยเยอะมากตอนนี้แพรอยากจะช่วยแม่สื่ออ้าวทุกคนขอค่าตัวแม่สื่อหน่อยค่ะขอค่าตัวล่ามหน่อยนะคะใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด follow ให้ล่ามคนนี้เยอะๆด้วยนะคะใคร follow แล้วก็อย่าลืมกดใจส้มให้กันด้วยนะคะหัวใจส้มนะคะถือว่าเป็นค่าตัวล่ามนะคะขอบคุณค่ะแน็กติดเล่นเล่นแบบ bad boy ไม่ต้องห่วงค่ะทุกคนแพรดูจากนิสัยคุณกามินแล้วอะคุณกามินก็ติดเล่นเหมือนกันค่ะแต่แค่เขาอาจจะยังไม่เข้าใจ มุกภาษาไทยนะคะ